อีกครั้งกับอุบัติเหตุเรือข้ามฟากที่ขนนักท่องเที่ยวร่วม สองร้อย คน กลับจากเกาะล้าน มุ่งหน้าเข้าเทียบท่าเรือแหลมบาลีไฮได้เกิดล่มบริเวณกลางอ่าวพัทยา สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องเดิมๆ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยซ้ำซาก ผู้โดยสารมากเกินไป และเสื้อชูชีพมีไม่เพียงพอ รายการ ห้าเช้าข่าวดี ได้ส่งคุณนพจักรลงพื้นที่เพื่อเจาะลึกเหตุการณ์นี้อย่างละเอียด
เหตุการณ์เรือล่มนะครับจากเกาะล้านมาที่พัทยาตามรายงานบอกว่ามีคนที่อยู่บนเรือเนี่ยมากกว่า สองร้อย รายครับ วันนี้ผมอยู่กับ สาม รายที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่ว่ารอดชีวิตมาได้ ขอแนะนำคุณสุภาพันธ์นะครับ และอีก สองคนน้องเนยแล้วก็น้องตีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อวานนี้ เห็นบอกว่าไปเที่ยวนี่คือไปเช้าเย็นกลับ
ค่ะ
ตอนบ่ายออกมาจากเกาะล้านกลับมาที่พัทยา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย เป็นยังไงบ้างบนเรือในคนแน่นเลยไหมครับ
ก็คนแน่นค่ะ
อืม
ทีแรกเราไป เราว่าเราจะไม่ขึ้นลำนี้ เราว่ายังยังไงก็คงไปไม่รอด
ครับ อืม
เพราะคนมันเยอะ
ครับ
ก็เลยขอเขาว่าขอไปลำไหนได้ไหม ไอ้ท้ายเรือคนทยอยคนส่งนะคะ เขาบอกว่าอย่าเรื่องมาก
อืม
ขึ้นไปเลย เราจะไม่
แล้วตอนนั้นตอนนั้นมีเรือกี่ลำตอนที่จะขึ้นเรือ ที่จอดอยู่อะครับ
จอดอยู่อีกลำหนึ่งรอรับอีกลำหนึ่งค่ะ
มีสองลำ
ค่ะ
คนเนี่ย ลำแรกเต็มแล้ว
ค่ะ
อีกลำหนึ่งนี่มีคนไหมครับ
ก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าคน
โอ้โห คืออีกลำหนึ่งนี่คือยังว่างๆอยู่
ยังว่างค่ะ
เราขอเขาไหมว่าอยากจะไปขึ้นอีกหนึ่งลำ
ขอค่ะ
บอกเขาว่ายังไงครับ
บอกว่าขอขึ้นลำนู้นได้ไหม เพราะว่าลำนี้คนเต็มแล้วเรามีหลาน
ครับ เขาบอกว่ายังไง
อย่าเรื่องมาก
ใครบอก
คนขับรถส่งนะคะ
อืม คนขับเรือ
คนขับเรือส่ง
คือยังไงก็จำเป็นจะต้องขึ้น เขาพูดอย่างนั้นเราก็เลยตัดสินใจขึ้นเรือไปแต่ว่าเริ่มมองหาทางออกแล้ว
ใช่ใช่ก็ขึ้น ขึ้น ทางออกแล้ว เพราะว่าพอมันออกไปได้สักพักเนี่ย ลูกคลื่นมันตีเข้ามาน้ำ น้ำข้างล่าง มันก็ไหลเข้ามา
อืม
พอน้ำมันไหลเข้ามาเนี่ย เรารู้แล้วเรือลำนี้ต้องล่ม
ครับ
เราก็เริ่มขึ้นข้างบน เขาวิ่งขึ้นเขาเหยียบหลานเหยียบยายนี่ขึ้นไปหมดเลย
อืม
เราก็บอกขอร้องนะ เรามีหลานนะ ยังไงก็ใครมีชูชีพให้กระโดดลงก่อน
คือตอนนั้นเนี่ย คนในเรือเริ่มเห็นสภาพแล้ว
ค่ะ
ว่าอาจจะอาจจะล่มได้
ค่ะ ก็พากันเอ็นไปซ้าย เอาเรือก็เอ็นไปซ้าย
ครับ
เอ็นไปขวา เอาเอ็นไปขวา เราก็โดนเบียดไปตลอด
อืม ยายพยายามบอกทุกคนว่ามีหลานอยู่
ค่ะ ค่ะ มีหลานอยู่ ถ้า
โดนเหยียบด้วยครับ
ค่ะ แล้วใครมีชูชีพ
อืม
ขอร้องให้กระโดดลงไปก่อน เราสื่อสารกับฝรั่งไม่รู้เรื่อง แล้วพอ พอเขาเริ่มกระโดดก็เรือก็คว่ำ มันแบบว่ามันมิด มิดดิ่งลงเลยอะ
ครับ
พอมิดดิ่งลงแล้วหลานเนี่ยหลุดมือ
ครับ
เราก็กระตุกแขนขึ้นมา
อืม
พอกระตุกแขนขึ้นมาแล้วเราพยายามเอามือข้างเนี่ยคำหาทางออก จะออกยังไงถ้ามันก็ตายกันที่นี่พอหลานกับยายสำลักน้ำมันทั้งคู่แล้วเพราะยังไม่ได้โผล่เลย
ปกติขึ้นเรือเนี่ยทุกคนต้องใส่ชูชีพ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทุกคนได้ใส่ชูชีพไหมครับ
ไม่ได้ใส่ใส่ส่วนน้อยค่ะชูชีพไม่พอ
ไม่ถึงครึ่ง
ค่ะ
ไม่พอหรือว่าเราไม่ใส่เอง
ไม่พอค่ะ
เขามีมาให้ไหม
มีมาให้ค่ะ
มีมาให้เรา
โอ้มีมีตอนตอนที่ขึ้นไปน่ะชูชีพน่ะไม่มีแล้วอาเขาหามาให้ค่ะ
ครับ
หามาให้เอามาให้สองอันก็ฝรั่งแย่งไปอัน ก็เลยได้ตัวเล็กคนเดียว
อืม
แต่แต่น้องเนยนี่ขึ้นไปแล้วใส่แล้ว
อืม ครับ
คุณย่าที่เป็นครูที่เสียชีวิตน่ะแกใส่ให้
อืม ชูชีพมีไม่พอ
ไม่พอค่ะ
ต้องแย่งกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าผู้โดยสารบางคนที่ บางทีอดเก่ง
ค่ะ
ไม่ใช่เราแน่นอน
ค่ะ
เราอยากใส่
เราอยากใส่ว่ายน้ำเป็นก็อยากใส่ค่ะ
แล้วคุณยายทำยังไงวินาทีนั้น
นี่นาทีนั้นก็กอดหลานไว้อย่างเดียวหลานก็หลุดมือไปก็กระชากกลับมา
คนไหนได้กอดคนไหนไว้
คนนี้คนนี้
กอดตัวเล็กเอาไว้
เพราะคนนี้ยังไงเขาก็ต้องเอาตัวรอดได้เพราะอยู่กับอา
อืม
นั่งคนละที่ด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วกอดไว้ได้ตลอดไหมครับหลานคนนี้
กอดไว้ได้ตลอดเลยเอาเขาชูขึ้นเหนือน้ำตลอดนอกจากรู้คืนมาเขาจะสำลัก
อืมแล้วตัวคุณยายสำลักน้ำบ้างไหม
อิ่มเลยค่ะ
อืม
อิ่มจนแสบในท้องไปหมดแหละกำลังจะหมดแรงแหละหลานคนนี้ว่ายน้ำเข้ามาพอดี
อืม
แม่จ๋าแม่อยู่ไหนเอาแม่อยู่นี่ก็เลยเขาบอกจับชูชีพเขาแล้วหงายหน้าขึ้น
ครับ
เราก็บอกเนยแม่หมดแรงแล้วนะ
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นไรจับชูชีพเขาก่อน
อืม
แล้วเขาก็ตะโกนเรียกอาเขา ตาตะโกนเรียกตาว่าตา เวียงเวียงห่วงยางมาให้หน่อย
ครับ
หนูจะเอามาช่วยแม่
ครับ
อาเขาก็เวียงมามันก็อยู่ไกล ไอ้ความเด็กตัวเท่านี้บางคนเขาก็ไม่กล้าไปนะ อันนี้ไปเลยไปอย่างไกลเลยไปดึงมา
อืม
ดึงมาแล้วให้ให้ให้ยายเนี่ยจับแล้ว บางลำเขามาเนี่ยเราเรียกให้เขาช่วยนะ ลูกสาวเรียกลูกสาวว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
ช่วยด้วยคนไทยนะช่วยด้วย ใครไปช่วยมึงมาตายบนเรือกูล่ะเขาว่าเงี้ย คำพูด
เรือเรือโดยสาร
เรือ สปีดสปีดโบ๊ท
เรือสปีดโบ๊ท
เขาจะวนเก็บของอย่างเดียวเลย
เรือที่วิ่งว่อนอยู่ตรงนั้น ก็ไม่ค่อยได้มาช่วยเท่าไหร่
ก็อยู่กันในเหตุการณ์กันหมด
อืม
เขาไม่ค่อยช่วยเขาขับวนเฉยๆ
ครับ สุดท้ายก็ต้องรอยี่สิบนาทีจนเรือของกู้ภัยมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ที่เรือลำที่มาช่วย สองคนนี้เป็นเรืออะไรสปีดโบ๊ทหรืออะไรเนี่ย
ครับ ครับอ้าว เราน้องเนย ใจกล้ามากนะ กลัวไหมครับเมื่อคืนนี้ กลัวไหม
พูดพูดเลย
กลัวค่ะ
พูดได้ กลัวเปล่า
กลัวค่ะ
อืมแล้วเราทำยังไงบ้างครับเมื่อคืน อ่า เมื่อวานใจกล้ามากแต่ว่ากลัวกล้องตอนนี้
เอาวะ
ครับผม
ว่ายน้ำไปหาแม่เนี่ย
เราบอกเราบอกคุณยายเราอย่างไงบอกแม่ยังไงเมื่อวานนี้
แม่ทำใจดีๆไว้ก่อนนะ
อืม พยายามพูดกับแม่เราอย่างนี้
ค่ะ
ให้
อืม
ให้จับให้จับไอ้ ไอ้นั่นของเขาอะ
อืม
ไอ้ชูชีพอะแล้วให้เรางะเงยหน้าขึ้น
อืม
แม่อย่าเอาหน้าคว่ำลงนะแม่เงยหน้าขึ้นหนูมาช่วยแล้ว
อันนี้อธิบายหน่อยคือความจริงความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยายกับหลานแต่ว่าสองคนนี้เรียกคุณยายว่าแม่
ค่ะ ค่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
ค่ะ
ก็แสดงว่ารักกันแล้วก็ดูแลกันมาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ไปไหนไปด้วย
สุดท้ายในสองร้อยกว่าคน
ครับประมาณ
เรือออกไป
ครับผม
พี่วีรวุฒิเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติตอนไหนครับ
ก็วิ่งไปประมาณสักยี่สิบกว่านาที
ครับ
ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีเรือข้างหน้ามันจะ เอียงลงหน่อยหนึ่ง แล้วทีนี้มันก็ ทีนี้ก็เห็นคนข้างล่างขึ้นมาผมอยู่ข้างบน
ครับ
ผมยืนอยู่ข้างบน เห็นคนข้างล่าง วิ่งขึ้นมาเขาบอกเรือมันรั่วเรือมันรั่ว แต่ไอ้พวกขับเรือก็บอกว่าเรือดับ
อืม
ผมก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาน้องสาวและพี่สาวพวกญาติๆก็เลยบอกว่า
ครับ
เรียกเรือทุกลำแถวไหนมาช่วยหน่อยเพราะว่า เรือที่เรานั่งมานี้มันจะจมน้ำอยู่แล้ว
มั่นใจเลยว่าจมน้ำแน่
แน่นอนครับผมรู้ว่ามันใจแน่นอน
ๆครับ
จมน้ำแน่นอนผมก็เลยพอมันมีปัญหาผมก็เลย เอามือไปคว้าเอาชูชีพ มาใส่แล้วก็ใส่ให้ยายให้หลาน
ครับ
และให้ญาติญาติก็เรียกทุกคนแล้วก็ให้พวกฝรั่งพวกอะไรเราก็แจกให้เขาช่วยเหลือเขาแจกให้เขาบอกใจเย็นไม่เป็นไรเราก็เรียกแต่เราโทรไปแล้วเขา น้องสาวกับพี่สาวเขาโทรมาบอกว่าไอ้พวกนั้นมันว่าเขาล้อกันเล่นหรือเปล่าว่าเรือจะรั่วเรือจะล่ม
อืม
พวกอยู่อีกโป๊ะโป๊ะไอ้เกาะอะไรสแม
อืม
หาดสแมอะไรอ่ะที่เราขึ้นมา
คือเราโทรบอกเขา
เราโทรบอกเขาว่า
เขาพยายามไปบอกแล้ว
พยายามให้ให้ให้ติดต่อเรือหน่อย
อืม
ให้มาช่วยหน่อยว่าเราวิ่งมาได้สักยี่สิบกว่านาทีแหละเรือจะล่มแน่แหละ
ครับ อืม แต่เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นอีก
พอ เขาเขาคิดว่าเป็นเรื่องเล่นทุกคนก็ขึ้นจากชั้นล่างนี้มาข้างบน
อืม
แล้วก็ใส่ชูชีพใครแย่งกันใส่ชูชีพ
ชูชีพมีไม่พอ
มีก็ไม่พอครับเพราะว่ามันแย่งกันด้วยแล้วคน
มีถึงครึ่งไหมครับ
ก็ น่า น่าจะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหกสิบหกสิบตัวนี้
ก็เกินครึ่งมาหน่อยๆแต่ก็ถือว่าน้อย
น้อยน้อยมาก
ตามข่าวบอกว่าเรือไปชนโขดหิน
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ไม่ใช่แน่นอนครับ
แล้วพี่ว่าเป็นอะไรครับ
ผมว่า เรือมันจะรั่วหรือมันจะบรรทุกคนน้ำหนักเกินนะ
ครับ
แล้วมันทำให้เอียงไงเรือวิ่งไปวิ่งไปแล้วมันก็เอียงลงแล้วก็ พอมันดับเครื่องแล้วเรือมันก็ค่อยๆจมลง
อยากจะบอกอะไรกับเจ้าของเรือโดยเฉพาะคนที่บอกกับเราว่า อย่าดื้อแล้วก็ให้ขึ้นเรือลำนี้ครับ
ก็อยากให้เขาแบบ คิดบ้างเวลาเขาจะพูดอะไรน่ะนะ
ครับ
เราพวกเราเนี่ยมีชีวิต เขาก็มีชีวิตเกิดครอบครัวเขามาโดนอย่างพวกเราแล้วทำไง
อืม
แค่นั้นเลยค่ะ
ครับคิดถึงอกเขาอกเรา
จ้ะ
มาตรฐานเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ถึงวันนี้นี่ยังกล้าขึ้นเรืออยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
อืม
เพราะว่าไม่เคยอาอาเขาเลยว่าไปไปด้วยกัน
ครับ
ไปเปิดหูเปิดตามั่งอะไรงั้น
นี่ครั้งแรกเลยไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ที่ไปเที่ยวเกาะล้าน
ค่ะ
อืมผมอ้าวขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะครับชื่นชมครอบครัวของ คุณพี่มากๆนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
ดูแลรักษา หลานทั้งสองคนแล้วก็เก่งกาจมากหลานสองคนกล้าหาญมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกอย่างออกมา สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็หายไวๆแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณยายอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับความจริงอุบัติเหตุเหล่านี้หลีกเลี่ยงได้ครับถ้ามีมาตรการที่ชัดเจนมีกฎที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าสุดท้ายความประมาทความเห็นแก่ตัวนะครับของเจ้าของธุรกิจและน้ำใจที่ ของคนไทยเนี่ยที่ยุคนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับทำให้เหตุร้ายเนี่ยเกิดขึ้นกับเหตุเรือที่เกาะล้านล่มครับและนี่คือช่วงเชิญมาคุยนะครับกลับไปพบกับสาระดีๆที่น่าสนใจจากห้าเช้าข่าวดีกันต่อครับ
ดู มาดูห้าเช้าข่าวดี